มอกเอสเนี่ยเขาจะมีตัวชี้วัดแล้วก็มีหลักเกณฑ์หลายๆด้านค่ะหนึ่งในนั้นที่เข้าข่ายก็จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็ด้านการบริการหรือว่าจะเป็นร้านกาแฟ
เออ
เขาจะมีตัวชี้วัดประมาณ100กว่าตัวค่ะที่แบบเข้าข่าย
ครับ ครับครับอันนั้นคือมาตรฐานตัวมก S
ของเขาใช่ค่ะ
อ่า ประเด็นผมถามนี้ก่อนถ้าพื้นที่อยู่ในเขตอุทยานและกันตามออกตามมาตราเท่าไหร่นะครับ64 65เปล่าอช ผมถามอช64 65ป่ะครับใช่ไหมกันเป็นเขตทำมาหากินของชาวบ้านที่อยู่เก่า ใช่ไหมครับ ตรงนั้นเนี่ยอยู่ในเขตที่กันออกนอกเขตอุทยานหรือเปล่าครับมันไม่มีโฉนดอยู่แล้วล่ะครับที่ตรงนั้นน่ะ มาตรานี้ไม่มีโฉนดอยู่แล้วเป็นที่ที่อยู่ดั้งเดิม นะครับอันนี้ไปเช็คดูก่อนถ้ามีอนุญาตให้ทำตรงนี้ได้ คุยกันได้ครับ
มาตราเลยนะอาจารย์คือหนูไม่เข้าใจกฎหมายเลย
มันจะมี 64 65อะไรสักอย่างครับที่เขากันพื้นที่
64 64 นะสอนหนังสือจำกัน
ให้ผู้ที่อยู่มาดั้งเดิมอะครับสามารถที่จะทำกินต่อได้ในพื้นที่ตอนเดี๋ยวนี้พรบอุทยานไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับไม่ใช่ว่าอยู่แล้วฉันจะต้องย้ายออกอย่างเดียวนะครับไม่มีแล้วนะครับอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาเปิดให้ผู้ที่อยู่ทำกินก่อนเนี่ยสามารถที่จะกันเขตออกนอกเขตอุทยานได้
อ่ะถ้าสมมุติว่าเหมือนของหนูว่าเป็นที่บรรพบุรุษให้มาแล้วก็มีใบสทกซึ่งออก
สออะไรนะครับ
สทกใช่ไหมนะเขาเรียกสทกไหมคะภาษาอะไร
สิทธิทำกิน
สิทธิ์ทำกินซึ่งมันออกก่อนที่ จะประกาศเป็นเขตอุทยานแล้วตอนนั้นคือมันเป็นเรื่องของกฎหมายที่ชาวบ้านไม่รู้และไม่ได้ไปอุทธรณ์ภายในกี่วันนะคะนาสาวเนยเอ้ยนาสาวเล็ก60วันหรือ90วันนี่แหละค่ะและกลายเป็นว่าเขาประกาศทับซ้อนพื้นที่ของชาวบ้านซึ่งก็ไม่มีใครไปโต้แย้งเพราะพวกเราก็ตาสีตาสากันแต่ว่าเนี่ยเมื่อกี้เหมือนอาจารย์บอกว่ามาตรา6465แล้วหนูมีหลักฐานตัวเนี้ยที่ทำมาอยู่ก่อนที่อุทยานจะเข้ามาเนี่ย
อืม อืม
หนูจะไปด้านไหนไปยังไงเพื่อให้กลุ่มของหนูนะคะทั้งหมด5คนเนี่ยค่ะที่มาเนี่ย ได้มาตรฐานอันเนี้ยค่ะเราอยากได้แคมปิ้งมาก
เออ โอ้โหทำไมมัน รัศมีมันไกลเหลือเกิน จริงๆอย่างเงี้ยครับที่ผมแนะอย่างแรกเลยคือไปดูก่อนสทกเนาะใบสิทธิการทำกินตรงนั้นน่ะ
มี
มันระบุไว้ยังไงนะครับอย่างที่สองอันนี้ต้องคุยละเอียดนะไม่ใช่ผมบอกตอนนี้ว่าขอไม่ได้เลยนะต้องคุยรายละเอียดเพราะว่าสาเหตุที่ผมบอกอย่างนี้ครับ ตัว มาตราของพรบตัวใหม่ของอุทยานเนี่ย เขาจะกันเขตทำกินของชาวบ้านที่อยู่เดิม นะครับเขาจะมีการรังวัดมี GPS จับ ห้ามเพิ่ม ถ้าอยู่มานานนะครับห้ามเพิ่มไม่ได้มันจะมีสิทธิ์การใช้ของเขาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องคุยตรงนี้ต้องคุยลงลึกรายละเอียดถามว่าขอได้ไหมตอนนี้ผมยังตอบไม่ได้ผมฟันธงไม่ได้ว่ายังขอไม่ได้เลย เงื่อนไขที่บอกนี่คือลักษณะของเอกสารสิทธิ์ปกติ แต่ถ้าเป็นสิทธิพิเศษตรงนี้ต้องกลับไปดูครับเพราะว่าพรบของอุทยานมัน โอ้ มันมีให้ทำหลายอย่างครับตอนนี้มีให้ทำหลายอย่างกันเขตนันทนาการเขตพื้นที่ของชุมชนที่อยู่ก่อนกันเขตอนุรักษ์กันเขต buffer zone เดี๋ยวนี้พรบเขาเขียนใหม่หมดแล้วนะครับเขามีแผนบริหารจัดการอุทยานในรอบ5 ปีหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงเนี้ยถ้าจะขอจริงๆต้องคุยแล้วก็ต้องดูเอกสารกัน นะครับ เพราะเดี๋ยวพูดไปเนี่ย ข้างๆงง <laughs> เพราะเดี๋ยว เสร็จจากตรงนี้ครับเดี๋ยวมานั่งคุยกันนะครับอันเนี้ยต้องมานั่งคุยกันเลยแหละ ว่ามาตราต่างๆที่ผมบอกเนี่ยคือมาตราที่เขาเพื่อให้ชุมชนเก่าที่อยู่ในเขตอุทยานเนี่ยสามารถทำกินได้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมตอบคำถามนี้ไม่ได้นะ ผมตอบคำถามนี้ไม่ได้ผมบอกเลยผมตอบคำถามนี้ไม่ได้
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ครับ
คืออาจารย์ คือประเด็นผมเปิดแบบนี้ เขาว่าทำที่เต็นท์มีที่ทำกินอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ขอจะขออนุญาตกางเต็นท์ไปบางครั้งบางคราว ก็เลยมาตรฐานจริงๆการกางเต็นท์เนี่ยคุณมีเต็นท์ไหมคุณมีเต็นท์พร้อมคุณมีอุปกรณ์พร้อมคุณมีไฟพร้อมห้องน้ำพร้อมที่จอดรถอาจจะไม่พร้อมตรงนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมพร้อมตรงนี้ ทางอาจารย์อนุญาตได้ไหมคือคุณไม่ต้องให้ลึกไม่ต้องไปเอาเอกสารไปสรุปเอาไปรับรองจากตรงโน้นตรงนี้มามันเยอะไปเอาแบบกก S กก S ผมไม่ถามเรื่องที่ดิน ผมถามว่าที่คุณทำมันพร้อมไหมของผมเนี่ยคุณมีเรือพร้อมไหมคุณมีชูชีพพร้อมไหมคุณมีโค้ชพร้อมไหมคุณมีผู้ดูแลความปลอดภัยพร้อมไหมมีเรือช่วยชีพไหมแต่พวกนี้ถ้าคุณพร้อมทุกอย่างที่ว่าเอ้ารับรองมาตรฐานความปลอดภัยจะมาเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหม
นี่ครับ ถูกครับ
ที่ว่าคุณปลอดภัยคุณไม่เกิดอุบัติเหตุช่วยอะไรได้พวกนี้ ผมก็รับรองมาตรฐานให้เลยว่าคุณได้รับรองมาตรฐานด้านการบริการด้านการท่องเที่ยวพวกนี้ คือมันจะง่ายกับทำกับชุมชนแต่ถ้าของอาจารย์ที่บรรยายพูดมาเนี่ย
เออ
มันจะยากแล้วก็ขอไม่ได้มาตรฐานมันเยอะเกินไป1 2 3 4 5 6 ถึง 10 10 หัวข้อใช่ไหม
เออ
ทุกวันนี้ที่ไม่มีใครขอก็สาเหตุเพราะว่ามันเยอะเกินไปแล้วมันยาวเกินไปถ้าสั้นๆง่ายๆมันก็สบายๆแบบชุมชนนะอาจารย์แบบชุมชนแบบวิถีแบบพื้นเพที่เขาอยู่มาก่อนใช่ไหมวิถีเขาทำมาหากินยังไงเขาก็ทำได้แบบนั้นเหมือนผลิตภัณฑ์ต่างๆในชุมชนที่เขาขายตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดมาใช่ไหมแล้วเขาก็ขายได้มาอยู่ๆรัฐมาบอกว่าคุณต้องไปขอมาตรฐานโน้นข้อมาตรฐานนี้คุณต้องมีอย.อะไรนี้จริงๆเขากินมาตั้งแต่บรรพบุรุษเขาไม่มีใครตายสักคนหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญแต่เราไปกำหนดกฎเกณฑ์เป๊ะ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 ทีนี้ ก็ไม่มีใครขอใช่ไหมพอขอเราก็ให้เขาขอพอเขาไม่ขอคุณก็ขอทางเราก็บอกว่าใช่ไหม เนี่ยยอดขายคุณจะต่ำนะคุณขายไม่ได้จริงๆเพราะมาตรฐานพวกนี้ มันไปขายได้เฉพาะกลุ่มนายทุนกลุ่มที่เขามีอิทธิพลกลุ่มที่เขามีตังค์กลุ่มที่เขามีเงินมากขอได้หมดใช่ไหมมันเป็น ข้ แตกต่างกันอยู่สองข้อตรงนี้แหละใช่ไหมคำว่าชาวบ้านก็คือชาวบ้านใช่ไหมวิถีก็คือวิถี กลุ่มที่มีตังก็กลุ่มที่มีตังแต่เรื่องพวกนี้มันต่างกันตรงนี้
ครับผมพยายามนึกตามพี่นะแต่ว่าเดี๋ยวเอาใหม่ ปรับ mindset ใหม่ก่อน <laughs> ปรับ mindset ใหม่ก่อน <laughs> เอา mindset ใหม่ก่อนนะครับ mindset ใหม่ก่อน การขอมาตรฐานเป็นมาตรฐานสมัครใจเนาะอย่างแรกก่อนเพราะฉะนั้นมาตรฐานสมัครใจเนี่ยหมายความว่าต้องการที่จะยกระดับในส่วนของตัวกิจกรรมอย่างที่สองตัว สิทธิของที่ดินนะครับ มันไม่ได้เป๊ะตายตัวขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกอะผมตอบไม่ได้ว่าขอไม่ได้เลยหรือขอได้แต่ผมขอดูนิดนึงก่อนเพราะว่าคืออย่างนี้ครับมันมีกฎหมายหลายตัวที่มาเกี่ยวข้องในการที่ผมจะให้การรับรองไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับตัวใบบัตรประชาชนนะครับ identify บ่งชี้ว่าที่เนี่ยได้รับการรับรองตัวมาตรฐานประเด็นสำคัญก็คือว่าที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นที่ อาจจะต้องมาพิจารณาเป็นเคส by เคสไปเป็นเรื่อง by เรื่องไปอันนี้ผมเข้าใจพี่ในกรณีเนี้ยที่ออกมาว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องมานั่งมองเรื่องของตัว ความรับผิดรับชอบทางกฎหมายที่ผมบอกนะครับอันเนี้ย นะครับ เดี๋ยวอันเนี้ยผมรับเรื่องไว้ไม่ใช่ผมไม่มีปัญหานะผมมีปัญหา ผมเจอมากกว่าพี่อีก แหล่งท่อง กิจกรรมการท่องเที่ยวยังน้อยนะครับผมรับรองเกษตรด้วยผมปวดหัวมากเพราะ เกษตรผมไม่ได้รับรองเองมีหน่วยงานที่เป็นเกษตรเขากำหนดมาเลยว่าที่ดินประเภทไหนที่ห้าม แต่ในขณะที่ชาวบ้านเขาทำที่ดินประเภทนี้เขาสามารถขอได้ไหมอันนี้คือความลำบากใจของในฐานะหน่วยรับรองเนาะหน่วยตรวจเองนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย อาจจะต้องเลสประเด็นขึ้นไปในระดับของคนวางนโยบาย นะครับแต่ในของผมเนี่ยตัวมาตรฐานกิจกรรมเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยผมจะดูเป็นเคส by เคสไปนะครับแต่อย่างของกรณีของพบท5เนี่ยอันเนี้ยอาจจะไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันไม่ใช่สิทธิ์แต่อย่างเมื่อกี้สทกใช่ไหมครับอันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนเพราะผมเองก็ไม่เคยเห็น นะครับ
ยากอาจารย์ถ้าเราพูดถ้าเราเอาแต่กฎหมายมาพูด มันจะทำอะไรไม่ได้
ใช่ยากครับยากมาก
แล้วเหมือนการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ย ถ้าคุณพูดถึงธุรกิจการเที่ยวขึ้นมาอีก
โอ้
เสียเงินเสียทองอีกใช่ไหม
อันนี้ปล่อยให้ทุกชุมชนแล้วกันนะพี่ผมไม่ได้รับรอง
ใช่
<laughs> ครับ
ไหม แล้วทีนี้บางปีนักท่องเที่ยวมากี่คน
น้อยครับ
แล้วเสียเงินน้อยไปเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วนักท่องเที่ยวที่มาใช่ไหม นี่แหละสิ่งสำคัญใช่ไหมแต่คุณคิดไปจบคุณเที่ยวเอาเรื่องของเรื่องแต่เขาดูแลความรับผิดชอบเขาดูแลความปลอดภัยเขาดูแลได้โดยพื้นที่เขาเองใช่ไหม
อือฮึ
เนี่ยมันเป็นสิ่งต่างกันถ้าชุมชนชุมชนไปจบชุมชนธุรกิจการเที่ยวหมด มันไม่ได้
ใช่ครับไม่ไหวแล้วครับ
เพราะว่าชุมชนคนงานก็ต้องเข้าใจใช่ไหมกินอยู่กันแบบชุมชนแหละมีอะไรก็กินมีอะไรก็นอนก็รอก่อนคนก็เตียงนี่แหละ
อืม ครับนั่น
พูดแต่เรื่องกฎหมายแล้วก็กฎหมายแล้วก็กฎหมาย แค่ เราข้างนอกเราผิดกฎหมายแล้วเราหายใจที่ปรึกษาก็ดีใช่ไหมล่ะเนี่ยมันต้องการ
ครับ ผมก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าชุมชนผมไม่ให้การรับรอง <laughs> กฎหมายเยอะเกิน ผมก็เลยรับรองเป็นลักษณะของ1 ต่อ 1นี่แหละครับ <laughs> โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอะไรที่มันเป็นพิเศษพิเศษต้อง